มายคราฟแต่ผมห้ามโดนสิ่งของที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ ใช่แล้วครับ นั่นหมายความว่าถ้าผมเดินไปโดนสิ่งของที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่เนี่ย ผมจะตาย โดยในคลิปนี้ผมจะต้องไปฆ่ามังกรให้ได้ ซึ่งผมมีแค่สามชีวิตเท่านั้น เรามาตั้งชื่อโลกกัน ผมเกลียดไก่ รอโหลดรอโหลดรอโหลด สวัสดีทุกคนผมเกิดมาแล้วฮีฮีโดยผมห้ามโดนสิ่งของที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่นะ ไม่เชื่อเดี๋ยวผมทดสอบให้ดู แถวนี้มีอะไรกอไก่เปล่า มีไหมมีไหมฮัลโหลเอ้ยนี่ไงเจอแล้วไก่ เดี๋ยวผมจะลองโดนไก่ตัวนี้ให้ดูนะ นี่ตายจริง เดี๋ยวนะ เฮ้ยผมตายไปแล้วรอบหนึ่งผมตายได้แค่อีกสองรอบนี่นะไอ แต่ไม่เป็นไรนะทุกคน อย่างน้อยผมก็ตายได้อีกสองรอบ ผมต้องระวังระวังหน่อยละ ก่อนอื่นผมก็จะตัดไม้นะทุกคน ซึ่งไม้มันไม่ใช่กอไก่ เพราะฉะนั้นผมจะสามารถตัดได้นะ ผมก็จะตัดมาสักประมาณ เอาหนึ่งต้นแล้วกัน ตรงนั้นน่ะมันแกะนี่นะ ผมไม่ควรเข้าไปยุ่งนะ ไม่งั้นเดี๋ยวตายอีกรอบแน่เลย เฮ้ยลองอะไรนักหนา เดี๋ยวตีตูดเลย ก่อนอื่นผมก็จะ craft โต๊ะ craft มานะ แล้วก็ craft กิ่งไม้มา ซึ่งกิ่งไม้อันนี้มันไม่นับนะทุกคน เพราะว่าของที่ผม craft ออกมาจะไม่นับเป็นกอไก่ แต่ว่าถ้าเกิดผมเก็บกิ่งไม้ขึ้นมาจากพื้น อันนี้ผมจะตายนะทุกคน โอเค ก่อนอื่นผมก็จะ craft ที่ขุดไม้มา แล้วก็มาขุดหินกัน ผมคิดว่าวันแรกผมจะลงถ้ำก่อนนะ จะว่าไปของกอไก่ในไมน์คราฟมีอะไรบ้างนะ ไก่ เกราะ กางเกง กิ่งไม้ กระบองเพชร กระถาง เออ อะไรอีกอะใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะ craft ที่ขุดหินมาแล้วก็ขวานหินอุปกรณ์หินทั้งหมดนะทุกคน โอเค ตอนนี้ของผมพร้อมแล้ว ผมจะไปฟาร์มไม้แป๊บหนึ่งนะ ต้นแรก ไป ตัดไม้เสร็จแล้วทุกคน เอ้ย ตรงนี้นี่มัน gravel นี่นางั้นผมขุดเอา flint ไปทำไฟแช็กแป๊บหนึ่งแล้วกัน เอ๊ะ gravel กรวดกอไก่นี่หว่า โอเค ทุกคนผมเหลือหนึ่งชีวิต รู้สึกเหมือนเพิ่งเปิดคลิปไปเอง ก่อนอื่นผมก็ต้องเดินไปตรงจุดที่ผมตายเมื่อกี้แล้วทุกคน ของผมมันตกอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห กิ่งไม้อย่าไปโดน เอาแอปเปิลมาก่อน นี่ตรงนี้คือของที่ผมตก ผมจะต้องระวังระวังอย่าไปเก็บกรวดมานะคะ ขุดถ่านนะทุกคน เฮ้ย ตรงนี้เหมือนจะเป็นถ้ำใต้น้ำนะ แต่ว่าผมลงไปไม่ได้ ขุดเหล็กก่อนแล้วกัน เหล็กก้อนที่หนึ่ง ก้อนที่สอง ตอนนี้ผมก็มีเหล็กเพียงพอสำหรับการทำไฟแช็กแล้วนะ เอ้ย ดูเหมือนมันจะมืดแล้วนะทุกคน แย่ละ ผมต้องรีบไปหาที่หลบ ตอนนี้ผมก็เดินมาไกลพอสมควร ผมก็ยังไม่เห็นถ้ำสักอัน เอ้ย นั่นมันถ้ำหรือเปล่า ปักไฟก่อน โอเค ไม่มีถ้ำงั้นผมคงจะต้องใช้ตรงนี้เป็นที่พักของผมแล้วแหละ ปิด easy นี่คือที่อยู่ชั่วคราวของผมนะทุกคน วาง crafting table ไว้ ผมจะขุดเป็นบันไดลงไปนะ เพราะว่าผมจะหาเหล็กเพิ่มนะทุกคน เพื่อที่จะทำถังน้ำขุดไปเลยตะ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 เออทุกคนตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่อนิเมะเรื่องดันดะดันก็ลงแล้วนะ เออมีใครดูไหมเฮ้ยทุกคนเหมือนผมจะได้ยินเสียงอะไรมาจากทางขวา เหมือนเกมมันบอกว่ามันมีลาวาบ่อลาวาอยู่ทางขวานะทุกคนไหนลองขุดไปดิเออใช่หินแกรนิตอันนี้ไม่นับนะเพราะว่าหินแกรนิตนะมันขึ้นคำว่าหินก่อนเพราะฉะนั้นมันนำหน้าด้วยหอหีบเออตรงนี้มี gravel เฮ้ยอย่าไปโดนอย่าไปโดนผมต้องระวังระวังนะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวผมตายได้ตรงนี้โอเค ตรงนี้เฮ้ยเป็นบ่อลาวาจริงด้วยทุกคนโอ้อย่างนี้ผมก็ไป Nether ได้สบายละผมปิดกรวดก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันเดี๋ยวผมเผลอไปโดนนะทุกคนอันตรายปิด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 ให้หมดตอนนี้ผมก็ได้เหล็กมาแล้วนะงั้นเดี๋ยวผม craft ไฟแช็กมาเลยแล้วกันได้ไฟแช็กมาแล้วที่เหลือก็ต้องเป็นโล่ดูเหมือนผมจะต้องหาเหล็กอีกสามอันเพื่อที่จะ craft ถังน้ำแล้วก็ไป Nether เลยนะเพราะว่าผมจะต้องรีบหน่อยเอ้ยกรวดเกือบไปแล้วปิดปิดถ้าใครอยากให้ทำตัวอักษรตัวไหนอีกก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคนแล้วถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยโอ้ยที่ขุดผมพังครับที่ขุดมาเพิ่มแล้วกัน เฮ้ยเจอ lapis ทุกคนโอ้แต่เอามาทำอะไรได้ผมไม่ได้ใช้เลย มันยังไม่เช้าอยู่หรอทุกคน
A few moments later.
โอเคดูเหมือนจะเช้าแล้วงั้นผมออกมาสำรวจถ้ำที่อื่นแล้วกันกินแอปเปิลแป๊บหิวตรงนี้กวดต้องเดินระวังระวังระวังปักไฟเหมือนจะมีซอมบี้อยู่ข้างใต้นะทุกคนเสียงโคตรดังเลยเอ้ยนี่ไงซอมบี้ อันตรายเอ้ยมี Enderman ด้วยทุกคน แย่ละเอ้ยแต่ไหนๆก็เจอแล้วงั้นเดี๋ยวผมขอเอา Ender Pearl ก่อนแล้วกันของฟรีมองหน้า ลบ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 เหมือนมันจะไล่ตามผมมานะ เอ้ยนั่นจริงก็ขึ้นมาดิขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา เอ้าหายไปไหนอะทำไมมันไม่ตามผมมาเอ๊ะมันอยู่ไหน เฮ้ยตกใจตกใจตกใจมันเหมือนมันจะ warp ขึ้นบล็อกไม่ได้เหรองั้นผมคงจะต้องขุดไปหามันแล้วแหละตรงนี้ตี้เฮ้ยมันตีผมไม่ถึงทุกคน <laughs> เสร็จนี่ ไม่ ได้หนึ่งตัวนี่ อีกตัวครบแล้วส่วนซอมบี้ตรงนี้ผมจุดไฟเผาไปเลยแล้วกัน นี่คือวิธีการฆ่า monster แบบไม่ต้องไปโจมตีตายแล้วโอเคเอ้ยดูเหมือนผมจะได้ Ender Pearl มาสองอันเลยนะขึ้นไปขึ้นไปแต่ว่าจริงๆที่ผมจะมาหามันคือเหล็กนะทุกคนแต่ว่ามันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันผมกลับบ้านก่อนดีกว่าเอ้ยหมู สำหรับความรู้นะทุกคนถ้าผมจุดไฟหมูแล้วผมฆ่าผมก็จะได้เนื้อหมูสุกมาเลยนี่ไม่จำเป็นต้องไปเผา ส่วนแกะตรงนี้ผมจะต้องระวังหน่อยนะทุกคนเฮ้ย creeper เอ้าตกใจ จุดไฟเผาไก่ผมก็จะไม่โดนตัวไก่นี่โคตรฉลาด ได้เนื้อไก่เฮ้ย creeper โอ้โหตกเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด โชคดีแกะเอาไก่ที่เหลืออีกตัวหนึ่งเฮ้ยอย่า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 มาโดนผมอย่ามาโดนผม โอ้ตกใจหมดโอเคผมได้เนื้อไก่มาแล้วบ้านผมอยู่ไหนเนี่ย เออเอ้ยตรงนั้นมีไฟเหมือนจะเป็นบ้านผมนะทุกคนโชคดีที่ผมปักไฟเอาไว้เรามาขุดเหมืองกันต่อดีกว่าทุกคนขุดขุดขุดผมเจอเหล็กนะทุกคนตอนนี้ผมก็สามารถคราฟถังน้ำได้แล้วเมื่อกี้ผมยังพูดไม่จบเลยคือถ้าเกิดใครชอบคลิปแนวนี้หรือว่าคิดคอนเทนต์อะไรออกก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์กับติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่อีถ้าเกิดว่ามันสนุกมากก็แชร์ไปให้เพื่อนแชร์ไปให้ครูแชร์ไปให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาแชร์ไปให้หมาข้างบ้านคราฟถังน้ำมาโอเคตอนนี้ผมก็ได้ถังน้ำมาแล้วอีกอันก็เป็นที่ขุดเหล็กแล้วกัน ไปเลยได้เวลาเก็บน้ำ น้ำเอ้ย ลอยลอยกระทง มันใกล้จะวันลอยกระทงแล้วนี่นะขุดขุดขุด ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำ infinity ของผมนะ เอาน้ำเพิ่ม ได้มาแล้ว ไปไปไปกินไก่แป๊บหนึ่ง baby ชอบกินไก่ นี่วางน้ำ ตอนนี้ผมได้น้ำ infinity มาแล้ว จากนั้นผมก็จะขุดทำเป็นที่สร้างประตู Nether นะทุกคน ซึ่งผมจำวิธีแบบที่มันสร้างเร็วๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นเอาวิธีแบบ เออแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน แบบลวกๆไปก่อน ตักน้ำมา แล้วก็วางไว้ข้างบน นี่ จากนั้นก็ตักลาวา มาวาง ผมก็จะได้เป็น obsidian ซึ่งในชีวิตจริง ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำได้แบบนี้หรือเปล่า วาง เอ้ย ตรงนี้ผมต้องระวังนะ น้ำมันจะตกไปเนี่ย วาง อ้า ลาวาผม โอ้โห โชคดีบ่อลาวามันใหญ่เลยทุกคน ไม่งั้นลาวาผมหายไปหมดแล้ว วางอย่างนี้ มันไม่น่าจะโดนแล้วมั้ง เอาลาวามาเพิ่ม แปะ เมื่อกี้ไม่มีใครได้ยินนะ เฮ้ย ประตู Nether ก็เสร็จแล้ว แปะ เหลืออันสุดท้ายแล้วทุกคน ว่าง เรียบร้อย ได้ประตู Nether แล้ว จุดไฟ ไปกันเลย หมุนติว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  โอ้ นี่คือ Nether สินะ ผมจะต้องไปหา Nether Fortress นะทุกคน ดูเหมือนกับว่าผมจะต้องต่อขึ้นไปก่อน เพราะว่าตรงนี้มันแคบมากเลย เอ้ย ทอง ขุดมันก่อนละกัน เผื่อเอาไปแลกไอไอ Ender Pearl กับไอตัวนั้นทุกคน ผมจะจดพิกัดตรงนี้ไว้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าผมเดินไปเดินมา ผมว่าผมหลงแน่เลย โอเค ผมจะขุดตรงไปตรงนี้จากการดูภูมิประเทศ
One eternity later.
โอเค ดูเหมือนผมจะขุดมาเจอที่ไหนก็ไม่รู้ทุกคน ซึ่งมันอันตรายมาก เพราะว่ามีไอตัวที่มันจะถือขวานมาตีผมอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นผมหลบก่อนแล้วกัน โอเคครับ ทองมาก่อน ล่อมันมา ไอตัวนี้มันมีจุดอ่อนนะทุกคน คือว่ามันจะติดทองมาก เพราะฉะนั้นผมจะสามารถใช้ทองล่อมันได้ โดยที่ผมจะไม่ต้องเจ็บตัวนะทุกคน มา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  เอาทองไหมจ๊ะ เอาทองไหมจ๊ะ นี่ เอาไปเลย เรียบร้อย เอาทอง เอ้ย เอาดีๆ ผมกินไก่ก่อนนะทุกคน โอเค ทุกคนไม่ต้องถามนะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น มีการต่อสู้ขึ้นนิดหน่อย ดูเหมือนของที่ผมแลกได้มันจะไม่มีอะไรดีเลย เฮ้ย มีน้ำยากันไฟ ได้อยู่ หลังจากนั้นผมก็เดินทางเป็นระยะเวลาอันแสนยาวนาน ผ่านการผจญภัยขวากหนามแล้วก็ต้นไม้สีแดงมากมาย ต่อบล็อกข้ามลาวา จนกระทั่ง เฮ้ย ผมขุดมาโผล่ที่ไหนอีกแล้วเนี่ยทุกคน มันยังเป็นป่าแดงอยู่เลย ผมว่าผมจะต่อบล็อกไปเรื่อยๆนะ เหมือนยังไม่เจอ Nether Fortress สักที เอ้ย ตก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  ผมจะข้ามตรงนี้ไปกันอ้าเฮ้ย รอดมาได้ไง โอ้โห โคตรฟลุกเมื่อกี้ทุกคน เกือบตายแล้ว ผมตายได้แค่ครั้งเดียวนะ ต่อบล็อกต่อบล็อกไป อย่าไปโดนไอ้ตัวนั้นตีก็แล้วกัน ผมจะต้องเดินทางแบบระมัดระวังมาก เพราะว่าข้างล่างตรงนี้มันเป็นลาวานะทุกคน ผมจะต่อบล็อกไปแบบช้าๆ จะไม่รีบมากนะ เพราะว่าผมตายตรงนี้มาบ่อยแล้ว จากประสบการณ์การเล่นของผม ผมไม่เคยรอดจาก Nether สักรอบเลย ขุดขึ้นไปข้างบนแล้วกัน ต่อบล็อกขึ้นไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแถวนี้มี Nether Fortress ไหมบอกฉันที มีไหมมีไหม เดิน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 ลงไปเฮ้ยกระกระโดดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตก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 เฮ้ยออกออกเอาเอ้ยหุ่นจะเอา ผมจะกินยากันไฟมันไม่ทันจบแล้ว สามชีวิต
ผมไม่เคยรอดจากเนเธอร์สักรอบเลย
ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ บาย